ท่ามกลางไอแดดที่อบอุ่นยามเช้าที่แปลงเกษตรบ้านบางงอยเจเกาะหมู่ที่ 10 ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ชาวบ้านกว่า 25 ครัวเรือนในพื้นที่พร้อมใจกันแบ่งพื้นที่จำนวนกว่า 7 ไร่ เปิดฤดูกาลปลูกข้าวโพดหวานครอบครัวละ 300 ตารางเมตร เป็นความร่วมมือของชุมชนที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตและรายได้ของครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำ ภายใต้โครงการเสบียงเมืองโมเดลที่มีการวางแผนการเพาะปลูกและการจัดการตลาดเพื่อกระจายรายได้ภายในชุมชน
ความสำเร็จ ต้นๆก่อนนะการรวมตัวของชาวบ้าน25ครัวเรือนมาปลูกที่นี่ แต่ก่อนเขารู้จักไหม25ครัวเรือนนี่เขารู้จักหมดแต่ว่าการคลุกคลี นี่แหละสำคัญ พอดีเราตั้งเป็นนี่ตั้งเป็นกลุ่มเขามาเขาดูนี่ถ้าเหมือนเจ้านี้ มีเหตุการณ์เหมือนกับเป็นไข้เป็นอะไรเขามาช่วย เหมือนกับการตัดนี้เหมือนกับกระดาษก็หักมือ สมาชิกในกลุ่มนี่แหละกระดาษทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ว่าสมาชิกในกลุ่มไปช่วยกระดาษตัดไปตั้งขายที่หน้าร้าน ความสามัคคีนี่แหละนะ
ความร่วมมือของชาวบ้านเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนงานวิจัยโครงการช่วยยกระดับรายได้ให้กับครัวเรือนในพื้นที่อำเภอบันนังสตา ผ่านการพัฒนาการเกษตรครบวงจร ยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจน ผ่านการลองถูกลองผิดมาแล้วกว่า 2 ปี มีการจัดระบบบริหารแปลงเกษตรแห่งนี้โดยอาศัยการปลูกแบบหมุนเวียนเว้นระยะห่างรอบละ 2 สัปดาห์ ทำให้ผลผลิตที่นี่มีความต่อเนื่อง ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้ดี ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้สม่ำเสมอเฉลี่ยรอบละ 3,000 ถึง 5,000 บาท ทุกระยะเวลาการเก็บเกี่ยวในรอบ 75 วัน
ผมว่า มันก็คึกคักดีครับเพราะว่า มันเป็น งานเสริมนะครับ งานเสริม พอชาวบ้านเริ่มเข้าใจ แล้วก็ได้ผลผลิตดีก็คือพูดง่ายๆก็คือได้เงินนะครับพอได้เงินแล้วก็ มันก็เทียบขึ้นมา แปลงนี้ได้ 3,000 4,000 บางครั้งสูงสุดก็ 5,000 กว่า ถ้า เราเฉลี่ยกันแล้วเฉลี่ยทั้งหมด26แปลงนี่ ที่ มันแปลงละเฉลี่ยได้ 4,000 บาท ถ้าตกเป็น 4,000 ก็ปีหนึ่ง รอบหนึ่งก็ได้แสนแล้ว นะครับ คือรายได้เข้ามาภายใน2 เดือนนี้ หลักแสนถือว่าโอเคครับ เพราะว่ามัน งานเสริม เพราะอาชีพหลักของชาวบ้านแถวๆนี้ก็เขากรีดยางนะครับ
ด้วยความพร้อมของพื้นที่อำเภอบันนังสตาที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีทุนทางธรรมชาติสูง เอื้อต่อการทำเกษตรกรรม การปลูกข้าวโพดหวานจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ในการส่งเสริมให้มีการปลูก และรวมไปถึงการวางแผนการตลาด ต่อยอดการแปรรูปผลิตภัณฑ์น้ำข้าวโพด เป็นผลพวงมาจากการพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมธุรกิจการเกษตร เพื่อยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจน หนึ่งในงานวิจัยที่จะช่วยขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจน และสร้างโอกาสทางสังคมให้กับคนในพื้นที่
ความสำเร็จของโครงการนี้นะคะมี 3 ส่วนนะคะมองว่า 1 ก็คือนักวิจัยนะคะเรามีทีมนักวิจัยที่มุ่งมั่นนะคะมีทั้งอาจารย์เกษตรมีทั้งอาจารย์ที่ส่งเสริมการแปรรูปได้นะคะมีองค์ประกอบของนักวิจัยที่พร้อมที่จะลงมาช่วยชุมชน อันที่ 2 ก็คือเป็นผู้นำชุมชนนะคะอย่างที่บอกอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยเราไม่รู้จักพื้นที่นะคะถ้าผู้นำเห็นความสำคัญ ผู้นำสามารถสร้างการมีส่วนร่วมแล้วผู้นำก็เป็นตัวแทนของคนที่มีจิตสาธารณะที่จะดึงชาวบ้านมาทำงานร่วมกันเกิดความสามัคคีในชุมชน อันนี้ก็คือส่วนที่2นะคะส่วนที่ 3 ก็คือความตั้งใจของกลุ่มเป้าหมายเราเองนะคะที่เชื่อในมหาวิทยาลัยเชื่อในนักวิจัยว่าลองดูกับอาจารย์สักหน่อยซิมันจะเป็นยังไงบ้างเขาลองแล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะเพราะว่าในขอบแรกของการปลูกเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าผลผลิตน้อยมากนะคะด้วยความที่ปลูกครั้งแรกแล้วก็ปลูกในเวลาที่ไม่เหมาะสมค่ะฝนตกเยอะ แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะคะปลูกใหม่ในขอบที่2ในขอบที่2เนี่ยอย่างที่บอกเขามีรายได้เขาก็เลยภูมิใจมากๆ
โครงการเสบียงเมืองโมเดลเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่พิสูจน์ได้ว่าเมื่อชุมชนร่วมมือกันและได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายในทุกมิติ ก็จะสามารถสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ภาพความสำเร็จของแปลงข้าวโพดหวานแห่งนี้ เปรียบเสมือนคลังเสบียงของเมือง ที่ทำให้คนในชุมชนได้กินอิ่มนอนหลับ ตื่นมามีงานทำมีตังในกระเป๋า สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนเป้าหมายได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไปทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา